โอเคผมก็เชิญเข้าสู่ช่องซาริคริปโตนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกราฟที่เป็นเหรียญไทยดูกันดีกว่าแล้วกันวันนี้เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์กราฟตัวของเหรียญไทยนะครับอ่ะก็จะเป็นตัวของ KUB Coin แล้วก็ JFIN แล้วก็ SIX นะครับก็จะเป็น3เหรียญที่เป็นขวัญใจมหาชนครับแล้วก็เคยเป็นกระแสตอนช่วงประมาณตอนช่วงปีประมาณ2122อ่ะประมาณตอนที่ตลาด bull run ตอนที่ bitcoin มันขึ้นไป 69,000อะไรเงี้ยที่เป็นช่วงแรกที่หลายคนเริ่มเข้ามาผมก็เข้ามาเรียกได้ว่าผมก็เริ่มไฮในตลาดคริปโตก็ช่วงนั้นเหมือนกันครับอ่ะแต่ว่าถ้าหากว่าเข้ามาผมเข้ามาตั้งแต่ปี 20 แล้วนะครับแต่พอแบบเหมือนแบบความไฮอ่ะช่วงนั้นอ่ะคือผมสัมผัสได้เลยว่ามันหนักกว่าปัจจุบันเยอะมากนะครับคือตรงเนี้ย bitcoin นะมันอยู่ประมาณ120,000ใช่ไหมอ่ะถ้าพูดตรงๆมันอยู่120,000แต่ว่า ไอ้ตลาดคริปโตมันไม่ได้ไฮเท่าแบบแต่ก่อนคือราคาสูงกว่าเดิมอ่ะแต่ว่าความที่เป็นกระแสมันยังไม่เท่าเดิมอ่ะเห็นปะเนี่ยมันเลยทำให้แบบ ผมก็เลยลังเลชั่งใจว่าเออเนี่ยตัวของเอาคอยเนี่ยมันจะมาจริงหรือเปล่าหรือว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการขึ้นที่แปลว่ามันเป็นเขาเรียก divergence อะที่แบบว่าเหมือนกับความต้องการมันน้อยลงแต่ราคามันสูงขึ้นเนี่ยอะไรแบบเนี้ยคือผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับอ่ะก็จะประมาณนี้กันนะครับในเชิงของการเปรียบเทียบในอารมณ์นะอ่ะโอเคผมแล้วก็ถ้าว่าใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับหรือว่าใครที่อยากจะขอเหรียญให้ผมวิเคราะห์เหรียญอะไรนะครับอย่างเช่นเหรียญ เหรียญ doge เหรียญตัวของ เรียกว่า Solana ARB อะไรอย่างเงี้ย Ethereum หรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณอยากให้วิเคราะห์อะไรคุณก็สามารถสมัครสมาชิกในตัวของช่อง YouTube เข้ามาได้ผมก็จะมีขั้นต่ำ20 บาท 80 บาท แล้วก็ 300 บาทนะผมก็อันไหนก็ได้นะก็คือหลังจากที่ท่านสมัครเสร็จท่านสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube คลิปไหนก็ได้นะผมแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะผมแล้วก็ผมก็จะดูว่าเออเนี่ยมีเหรียญไหนบ้างที่อยากให้วิเคราะห์แล้วผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ในคลิปประจำวันครับอ่ะที่เป็นคลิปลงแบบวันต่อวันอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะลงทุกวันเนาะมันจะบางครั้งที่ผมอาจจะหยุดบ้างแต่ว่าถ้าหยุดเนี่ยก็คือแปลว่าอีกวันจะลง2คลิปอะไรแบบนี้ครับอ่ะแล้วก็ถ้าหากว่าไอ้ราคา 10,000 บาทเนี่ยสมาชิกเนี่ย10,000 บาทคืออะไร10,000 บาทก็คือ เปรียบเสมือนเหมือนจ้างผมเป็นที่ปรึกษาเหมือนจ้างผมทำงานให้คุณอ่ะก็คือแบบว่าเอ้ยเนี่ยอยากให้วิเคราะห์ตัวเนี้ยอยากให้ทำแผนให้อยากให้แบบว่าเจาะลึกอะไรเงี้ยคืออะไรที่มันแบบมากๆอ่ะแล้วก็จะมี contact ส่วนตัวให้ด้วยครับแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยผ่านแชทก็ได้หรือว่าจะโทรคุยก็ได้ครับไม่ผิดนะครับก็คืออันนี้ผมยินดีเลยนะครับก็คือเหมือนจ้างผมทำงานครับก็ 10,000 บาทก็สามารถสมัครผ่านตัวช่อง YouTube ก็ได้หรือว่าจะ สามารถ inbox มาในแฟนเพจก็ได้นะผมก็คือหรือว่าจะแบบขอแฟนเพจมาก็ได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะให้แฟนเพจแล้วก็เข้ามาส่วนตัวก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหาเข้ามาสอบถามได้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับตัวกราฟนะครับตัวของ KUB Coin นะตรงเนี้ยภาพใหญ่เนี่ยคือถ้าผมเปิด ตั้งแต่ชุดแรกนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ชุดแรกเลยกันเดี๋ยวผมปรับเป็นกราฟ week กันน่าจะได้เห็นได้ชัดนะครับอ่ะก็คือตัวของ KUB Coin เนี่ยเรียกได้ว่าตอนช่วงแรกอะตอนที่มันมีการแจก airdrop ตอนนั้นน่าจะประมาณเรียกได้ว่าใครที่เทรด Bitkub เนาะแล้วผมมาได้ประมาณเท่าไหร่วะ120 KUB ปะก็คือสูงสุดอะ แล้วก็มาถึงก็คือมันก็มีคนขายเลยที่แบบ30 บาทนะครับแล้วก็มีคนขายลงมา มากสุดก็เรียกได้ว่าลงมาประมาณแถวช่วง 12 บาท 13 บาทตรงนี้ครับแล้วก็มีการพุ่งขึ้นไปเพราะว่าตอนนั้นมีข่าวตอนที่มีดีล SCB นะครับซึ่ง Bitkub เนี่ยเอาตรงนะคือผมมองว่าตอนที่ราคามันขึ้นมาตรงเนี้ยหนึ่งมันเป็นเพราะความ hype ด้วยใช่ไหมที่แบบว่าSCB เข้ามาแบบจะซื้อบริษัทอะไรแบบนี้ใช่ไหมที่แบบมันไม่ใช่ซื้อแบบซื้อหุ้นเนี่ยซื้อหุ้นซื้อเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยแล้วประเด็นเลยคือเหมือนตอนนั้นอ่ะความเข้าใจผมอะถ้าผมมาเปรียบเทียบย้อนหลังนะคือเหมือนกับคนไทยอะมองไอ้เหรียญ KUB เนี่ยเปรียบเสมือนตัวของหุ้นของบริษัท Bitkub นะผมว่าประมาณนั้นเลยนะเพราะว่าพอตอนที่แบบว่า มันมีดีลเปอร์เซ็นต์ที่เขาซื้อเท่าไหร่ว่า51ป่ะหรือจำไม่ได้ละที่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาซื้ออะคือถ้าเราจำนวนไอ้มูลค่าหุ้นทั้งหมดของตัวบริษัทอะเราก็ดูว่ามูลค่าบริษัทอะตอนที่เขาซื้อตอนนั้นมันเท่าไหร่แล้วคุณก็เอาจำนวนเหรียญ KUB อะที่มีอยู่ทั้งหมด100 ล้านเหรียญอะแล้วไปคูณกับจำนวนราคา500อะนั่นแหละคือมันจะเท่ากับมูลค่าบริษัทที่มันอยู่ในเกณฑ์นั้นเลยคือคนอะผมว่าคนนะน่าจะมองว่านะก็คือตัวของเหรียญ KUB เปรียบเสมือนหุ้นบริษัทตอนนั้นราคามันก็เลยขึ้นไปจบแถวประมาณ500นะครับแล้วก็อยู่ๆที่มันลงมาเพราะว่าเหมือนกับดิวมันล่มไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรแบบนี้ละมั้ง จำได้แล้วก็ราคามันก็เลยลงมาสู่หาราคาพื้นฐานของมันก็คือ30 บาทตั้งแต่ตอนแรกนะครับของตัว Bitkub ซึ่งอันเนี้ยคือในความเข้าใจผมอะผมเข้าใจประมาณนี้ซึ่งถ้าใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแล้วอยากจะ เสริมเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับก็คือคอมเมนต์พูดคุยได้เลยไม่มีปัญหานะครับแต่ส่วนตัวในความเข้าใจของผมเนี่ยผมเข้าใจประมาณนี้ไอ้ที่คนบอกว่าราคามันลงเยอะเลยอย่างเงี้ยส่วนตัวผมมองว่ามันลงเยอะเพราะว่าเอ้ยเนี่ยก็คือถ้าหากว่าเขามองว่า เหรียญ KUB เปรียบเสมือนหุ้นบริษัทใช่ไหมหมายความว่าที่มันลงเพราะว่าคือมูลค่าบริษัทมันลดลงไงแล้วบวกกับเหมือนมันไม่มีบริษัทไหนที่ใหญ่ๆเข้ามาซื้อในดีลใหญ่อะมันมีแต่แบบดีลเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วเขาน่าจะไปเปรียบเทียบกับตัวราคาประมาณนี้นะครับ อ่ะดังนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ในเชิง อิเลียตเวฟ แล้วกันครับ อิเลียตเวฟ เนี่ยคือภาพใหญ่น่ะตอนแรกอะถ้าเราเปิดแบบ linear scale เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยตอนแรกมันมีการพุ่งขึ้นและมีการพุ่งลงใช่ไหมเห็นได้ชัดตรงเนี้ยคือยังไงดูก็รู้แล้วว่าไอ้กรอบด้านล่างที่ลงมาเนี่ยถ้าเราฟิโบนัชชีตีเนี่ยเห็นได้ชัดเนี่ยคือตรงเนี้ยมันลงมาสักประมาณ 94.2 แล้วมั้งคือลงมาโคตรจะเยอะแล้วอะคือมันลงมาแบบอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าลงมาเยอะมากๆแล้วนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ของตัว Bitkub เนี่ยผมมองว่าเนี่ยถ้าเรามองในสเกลเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ประมาณแถว 50 บาทเนี่ยมันก็คือเป็นราคาที่มันควรจะ sideway เป็นราคาฐานแล้วนะครับกับถ้าคุณเปิดเป็นตัวของ log scale เนี่ยคือตรงเนี้ยมันจะอยู่ประมาณโซน 61.8 อยู่นะครับ61.78 อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยก็คือถ้าให้วิเคราะห์เนาะผมจะเลือกวิเคราะห์ในฝั่งของตัว log scale มากกว่านะครับ ตรงนี้นะก็คือถ้าวิเคราะห์ในหลักการ Elliott Wave เนี่ยตัวของ Bitkub เป็นยังไงนะครับ ตรงเนี้ย หลักการ Elliott Wave น่ะส่วนตัวผมมองว่า กราฟที่มันขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยคือเราสามารถมองได้ว่าเป็น A นะครับอ่ะเป็น A หรือเป็นชุดหนึ่งนะตรงนี้ที่ลงมาเนี่ยอาจเป็นชุดพักนะครับถ้าชุดเนี้ยเป็นชุด A จริงนะโอกาสในการที่มันจะขึ้นแรงและพุ่งตรงแบบเนี้ยแล้วมันจะใช้เวลาที่เร็วอ่ะมันนั่นมันคือนิสัยของมันครับดังนั้นคือตรงเนี้ยพอมันจบ B อ่ะมันจะมีการทิ้งลงมาแรงอยู่แล้วเป็นปกติ แต่ว่ามันจะใช้เวลาที่นานกว่า A เยอะมากๆนะครับนี่ถ้าเราเวลาไปวัดเนี่ยส่วนตัวตรงนี้ผมเอาเวลาไปวัดนะครับวัดเนาะก็คือตรงเนี้ยมันจะอยู่ประมาณโซนเรียกได้ว่าตอนนี้มัน7เท่าแล้วว่าของ A เห็นปะเนี่ย B มันใช้เวลา7เท่าแล้วดังนั้นตรงเนี้ยเราก็ต้องไปดูว่าเอ้ยเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับถ้าตรงเนี้ยมันลงมาแล้วมันเป็น B ใช่ไหมยังไงคือถ้าว่าเราเอา Fibo มาวัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น log scale linear นะต่ำๆตรงเนี้ยโอกาสในการที่มันจะไม่ใช่ซิกแซกเนี่ยมันสูงแล้วนะครับ การที่ภาพใหญ่ตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็น A แล้วก็ลงมาเป็น B แล้วขึ้น C น่ะมันเป็นไปได้สูงนะครับ มันเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยของตัว Bitkub เนี่ยผมมองว่าไม่ใช่ Bitkub ดิเขาเรียกว่า KUB Coin เออเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น KUB Coin นะ KUB Coin ไม่ใช่ Bitkub แล้วเนาะต้องเรียกว่า KUB Coin ครับอ่ะอันนี้ขออภัยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือมันก็จะขึ้นขา C ในภาพใหญ่นะครับ ดังนั้นคือ ตรงเนี้ยเราอยู่ในช่วงที่เป็นขึ้น B อยู่ ยังไงก็ไม่ใช่ขึ้น C เพราะว่าถ้าเป็นขึ้น C เนี่ยมันก็ต้องขึ้นเร็วและขึ้นแรงเหมือนลักษณะที่เป็นขึ้น A อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมมองว่าเราอยู่ในลักษณะที่เป็นเกณฑ์ของตัวขึ้น C ขึ้น B อยู่เรายังอยู่ในขึ้น B อยู่นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าอีกไม่นานก็คงที่จะใช้เวลาจบแล้วนะครับ จบแล้วในการ sideway ครับแล้วควรที่จะต้องขึ้นนะครับ ดังนั้นก็ตรงนี้ของตัว Bitkub เนี่ยถ้าให้พูดง่ายๆเนี่ย ก็คือแบบสรุปเข้าใจง่ายๆ คือราคาเนี่ยเขาเนี่ยไม่ควรที่จะลงหลุดแถวช่วงราคานี้ ก็คือมันจะมีกรอบตรงนี้อยู่นะครับ นี่ มันจะมีตั้งแต่ 30 บาทไม่ควรลงหลุดต่ำกว่านี้ เพราะว่าทำไมถึง 30 บาท เพราะว่าถ้าผมพูดตรงๆ คือในตัวของ Exchange Bitkub เขาเนี่ยเขาจะมีเหรียญ KUB ที่เป็นเมนูให้เลือกเนาะว่าเออเนี่ยถ้าหากว่าเอาเหรียญ KUB ไปแลกเนี่ยก็คือคุณก็จะได้ค่าธรรมเนียมเป็นเขาเรียกว่าค่า fee อะค่า fee ที่แบบว่าโดยตรงอย่างเช่น Bitkub ตัวเนี้ยหรือไอเหรียญ KUB เนี่ยมันราคา 49 บาทใช่ไหมถ้าคุณเอา1 KUB ไปแลกเนี่ยคุณก็จะได้49ค่าธรรมเนียมบวกกับอีก 10%อะไรเงี้ยตามที่มันอยู่ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็เหมือนเขามีเขียน fix ไว้ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดก็คือถ้าว่าราคาเหรียญ KUB เนี่ยมันลงต่ำกว่า 30 เนี่ยคือเขาก็จะ fix อยู่ที่ 30 เสมอดังนั้นคือถ้าว่า เหรียญ KUB เขาเนี่ยลงต่ำกว่า 30 เนี่ยยังไงมันก็มีแรงซื้อเข้ามาอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ผมมองว่าเออฐานเนี่ยมันจะอยู่ที่ 30 นะครับอันนี้คือในกรณีที่ Bitkub เขาไม่ได้แบบว่ายกเว้นเอาเมนูออกนะแต่ถ้าหากว่ามันไม่เอาเมนูออกยังไงก็คือฐานมันก็อยู่ที่ 30 บาทนะครับแบบเป็นราคาพื้นฐานของตัวเหรียญมันอยู่ที่ 30 บาทเนาะดังนั้นคือตรงเนี้ย สิ่งที่มันจะทำให้ราคาขึ้นเนี่ยมันคือความต้องการในการที่จะซื้อเหรียญของตัวเหรียญ KUB นะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยคุณก็ต้องไปดูว่าในหลักความเป็นจริงในหลักของตัวความต้องการอ่ะมันมีอะไรที่เขาต้องการหรือเปล่า อันนี้คุณก็ไปศึกษาดู แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ในเชิงตัวกราฟกัน อันนี้ผมพูดในเชิงที่เป็นราคาฐานนะที่เป็นพื้นฐานก็คืออยู่ที่ 30 นะครับอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ย เหรียญ KUB เนี่ยถ้าให้ผมวิเคราะห์กราฟเนี่ยคือผมอาจจะมองว่าอย่างแรกเนาะก็คือข้อที่1คือขึ้นขา C อย่างที่2คือตรงเนี้ย ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเนี่ย A มันจบแล้วนะ แล้วตรงเนี้ย B มันจบละ เราอยู่ในลักษณะเคสนี้หรือเปล่าที่ภาพใหญ่เขาเนี่ยอาจจะยังทำ B ไม่จบนะถ้ายังทำ B ไม่จบเนี่ย ถ้า B เขาอยู่ด้านล่างนะก็คือตรงนี้เป็น A เล็กเนาะตรงนี้เป็น B เป็น B นี่แล้วก็ตรงนี้เป็น C นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ คือตรงเนี้ยมันสามารถมองได้ว่าเป็นคลื่น A แล้วตรงนี้ทำ A B C นะครับเป็นคลื่น B แล้วขึ้นขา C ได้แบบนี้นะครับขา C ตรงเนี้ยอาจจะขึ้นแรงก็ได้ไม่ผิดนะครับไม่ผิดเนาะนี่ คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นไปขา C แล้วก็เตรียมลงมาต่ออะไรแบบนี้นะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยลักษณะ กราฟที่แอดมองเนี่ยแอดมองประมาณแบบนี้มากกว่าสำหรับตัวของเหรียญ KUB นะครับที่เขาลงมาคือมองว่า B ยังไม่จบนะครับ B แต่ผมตีเป็น B วงกลมแล้วกันอ่ะ B วงกลมคือ A วงกลมอะจบละแต่ผมมองว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในขึ้น B วงกลมนะครับคือมันยังไม่จบตรงเนี้ยเราอะอยู่ในลักษณะที่อยู่ใน B เล็ก B เล็กของตัว B วงกลมอยู่นะครับก็คือตรงเนี้ยมันเตรียมที่ขึ้นขา C นะครับแล้วก็เตรียมลงผมมองว่าโอกาสในการขึ้นเนี่ยมันมีสูงกว่านะครับสำหรับตัวของเหรียญ KUB นะครับอ่ะหรือว่า KUB Coin ดังนั้นก็ตรงเนี้ย ลักษณะที่มองไว้อ่ะก็คือผมมองเป็นลักษณะที่ลงมาเป็น A แล้วก็เป็น B แล้วเป็น C ไม่แน่ใจว่าเป็นซิกแซกหรือเป็นอะไรแต่ว่าลักษณะเหมือนจะเป็นซิกแซกมากกว่านะครับอ่ะไม่ซิกแซกก็แฟตอ่ะแต่ว่าหลักๆก็คือราคาเป้าที่ขึ้นไปนะมันก็อยู่ประมาณโซนเนี่ยประมาณ196ตีว่า200อ่ะแล้วก็300อย่างเงี้ยประมาณ200 300ครับอ่ะ310กว่าบาทตรงเนี้ย มันจะมีอยู่2เป้าเนี่ยประมาณแถวช่วง78ไม่ก็61.8ตรงเนี้ย คือผมมองประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอยู่ราคามันพุ่งขึ้นไปแล้วมันเกินแถวช่วง310บาทขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยภาพใหญ่เนี่ยคือให้คุณกาทิ้งในกรณีที่เป็นลักษณะที่เป็น A B C แบบนี้เลยนะครับที่เป็น A วงกลมและ B วงกลมและขึ้น C วงกลมเนี่ยคือคุณกาทิ้งไปเลยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แทนนะครับในภาพใหญ่ก็คือจุดเริ่มต้นของตัว KUB Coin มันจะเริ่มนับแบบนี้นะครับ มาเริ่มนับตรง34บาทแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับกับอีกแบบคือเขาอะไม่ได้ขึ้นเป็น ABC แต่ว่าภาพใหญ่เขาจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ จะขึ้นเป็น channel แบบนี้ขึ้นไปนี่ เขาก็จะขึ้นเป็น channel ขึ้นไปเนี่ยก็วนไปแบบนี้นะครับนี่เนาะซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันมันอาจจะยังนับไม่ได้แหละในอนาคตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับดังนั้นก็อันเนี้ยเป็นเหรียญ KUB นะครับในการวิเคราะห์นะก็วิเคราะห์นานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวของ JFIN ครับ JFIN เนี่ยคือภาพใหญ่นะผมมองเห็นชัดเจนมากนะครับ คือตัวกราฟเนี่ยถ้าผมเปิดตัวของ Exchange Bitkub เนี่ยคือเห็นได้ชัดเจนมากก็คือ ตรงเนี้ยเขา ขึ้นไป ทำ high แล้วก็มีการลงมา ตรงเนี้ยมีการเห็นได้ชัดเดี๋ยวผมจะตีเป็นเส้นแบ่งไว้แล้วกันว่าจุดเริ่มต้นของตัวกราฟที่ควรนับมันคือประมาณตรง 0.8 บาท หรือไม่ก็ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็ตรง 1.66 นะครับ ตรงเนี้ยคือสักจุดหนึ่งเริ่มสักจุดหนึ่งไม่เริ่มล่างก็เริ่มอัน 2 นี่แหละ แต่รู้แค่ว่าตรงเนี้ยยังไงก็ขึ้น A แน่นอน ตรงเนี้ยยังไงก็ B แน่นอน แล้วเตรียมขึ้น C ครับ เห็นไหมว่าหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับกับตัวเหรียญครับนะครับดังนั้นตรงเนี้ย JFIN อ่ะถ้าให้ผมเอาฟิโบนัชชีมาตีเนี่ยถ้าผมตีตั้งแต่ตรง 0.8 นะขึ้นไปนะ ขึ้นไป high ก็ได้ คือมันอ่ะยังลงมาไม่ถึง 78นะครับเห็นปะมันก็อาจจะลงอีกก็ได้ ก็คือมันก็อาจจะลงมาสักอีกสักหน่อยนึงก็คือ 2.8 หรือประมาณ 3 บาทกว่าๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นเลย คือมันไม่จำเป็นต้องลงมาเป๊ะตรง 0.0786 ก็คือมันอยู่ประมาณแถวเกณฑ์ตรงเนี้ย มันก็มองว่ามันลงมาได้แล้วนะครับ กับอีกแบบคือถ้าหากว่ามันเริ่มตีตั้งแต่แถวตรง 1.66 เนี่ย คือตรงเนี้ยเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเขาขึ้นได้แล้วนะ เพราะว่าเขาลงมาแต่ 78 แล้วนะครับ มันลงมาถึงแล้วนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยผมมองว่า JFIN เนี่ยถ้าให้พูดง่ายๆเนี่ยก็คือผมมองว่าตรงเนี้ยควร sideway ครับ sideway แล้วควร sideway แล้วควรไม่ควรทำ low แล้วควรแบบนิ่งอ่ะ ถ้านิ่งได้ปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยพุ่งขึ้นแรงแน่นอน มันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย แบบตรงที่เคยเกิดมาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะมีการพุ่งขึ้นไปก่อนชุดหนึ่งครับอ่ะ อันนี้ เขาจะมีการแบบ sideway ก่อนปุ๊บแล้วก็เสร็จแล้วก็พุ่งขึ้นก่อนชุดหนึ่งแล้วก็มีการย่ออย่างเงี้ยแล้วก็แบบค่อยๆไต่ขึ้นไปอีกรอบอย่างเงี้ย คือง่ายๆ คือให้คิดง่ายๆเลยถ้าหากว่าเริ่มมีการพุ่งชนะ high ตรงราคานี่ตรงราคา 18 บาทเนี่ยตรงเนี้ยหมายความว่าตลาดขาทิ้งไอ้ตลาดขาขึ้นหรือว่าตลาดขาทิ้งของตัว JFIN เนี่ยโอกาสมาสูงนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ย สังเกตได้ง่ายคือถ้า 18 บาทชนะเมื่อไหร่เนี่ยก็แล้วมีการ sideway นะตรงเนี้ยพุ่งขึ้นไป 100 200 โอกาสสูงมากนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ย ถ้าให้คิดง่ายๆเลยคือผมมองเห็นเป็น A แล้วก็ B แล้วก็ C นะครับ B จบแล้วก็ได้ หรืออาจจะ B ยังไม่จบอีกสักหน่อย อาจจะใช้เวลาไม่นานละอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมขึ้นขา C ประมาณนี้ครับ ในหลักการ Elliott Wave เห็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ JFIN นะคิดง่ายๆเลย คือ Bitkub ผมใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าผมอะรู้ข้อมูลอะไรที่เป็นแบบ เยอะหน่อย คือในเชิงความเข้าใจของตัวเองอะเพราะว่าเหมือนกับก็ศึกษามาเยอะ แล้วก็บวกกับ ก็ใช้งาน Exchange เขาด้วยอะ <laughs> คือใช้งานมาตั้งแต่ตอนสมัยตอนเทรด Dogecoin ที่มันขึ้นไปเกือบถึง1ดอลลาร์มันก็เป็นกระแสตอนนั้น แล้วก็มันเลยทำให้ผมเข้าใจเลยเยอะเพราะว่าผมอยู่กับมันอะไรแบบนี้นะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ในตัวของเหรียญ SIX นะครับเหรียญ SIX เนี่ย เหรียญ SIX เนี่ยจริงๆคือถ้าผมต้องเปิดอันเนี้ยที่เป็น SIX USD อ่ะแบบเนี้ยอ่ะ SIX USD แบบเนี้ยแล้วก็ปรับเป็นตัวของ THB ครับมันจะเป็นกราฟที่มันจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับมันจะมีข้อมูลใหญ่กว่าหน่อย คือตรงเนี้ย SIX อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มจากไหน คือภาพอ่ะมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่เป็น ABC แบบนี้ขึ้นไปหรือเปล่า เนี่ย คือ SIX อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันขึ้นเป็น ABC แบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าในลักษณะตรงเนี้ยมันก็สามารถมองเป็น impulse ได้ขาสีตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น ABC แล้วตรงเนี้ยมันทำขึ้น X หรือถ้าไม่ใช่ ABC อ่ะเพราะว่าตรงเนี้ย เขาอะก็จะเป็นเคสนี้เลยนะครับ เคสเป็น A ตรงนี้ B แล้วตรงนี้ C ตรงนี้ D ตรงนี้ E อะไรเงี้ย ขึ้นไปเป็น triangle เนี่ยขึ้น house เนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้ามันใช่อ่ะหมายความว่าตรงเนี้ยคือตัวของ SIX อ่ะชุดแรกอ่ะคือเขาอ่ะตรงเนี้ยเขากำลังทำขึ้น D อยู่ แล้วตรงเนี้ยเขาอ่ะเตรียมขึ้น E ชุดหนึ่งครับที่ภาพใหญ่อ่ะมันจะเป็น triangle อะไรแบบนี้ขึ้นไป นะครับถ้าเป็นขึ้น E อ่ะยังไงตรงเนี้ยก็คือชุดแรกอ่ะพุ่งขึ้นแรงแน่นอนนะครับแล้วมันจะพุ่งเป็นเส้นตรงลักษณะที่เคยเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแบบนี้ที่มันเคยเกิดนะครับนี่ดังนั้นก็คือตรงเนี้ยตัวของเหรียญ SIX นะครับ ผมมองว่า คือมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นคลื่น B ไม่ก็คลื่น D ก็ได้ แล้วก็เตรียมขึ้นคลื่น E ไม่ก็คลื่น C อย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่ impulse อ่ะผมมองว่าภาพใหญ่มันไม่ได้ใช่ impulse แต่ว่ามันเป็นในเชิงแบบที่เป็น collection collective อ่ะไม่ใช่ collection collective อ่ะเป็นแบบที่ไม่ใช่แนว motif อ่ะแต่ว่ามันข้างในอ่ะมันอาจจะมี motif ย่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบในตัวคลื่นใหญ่อ่ะมันไม่ใช่แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็น C หรือ E อะไรเงี้ยคือชุดแรกในการเด้งอ่ะมันเด้งแรงอยู่แล้วครับดังนั้นคือสัญญาณที่ควรจับง่ายๆคือ ถ้าราคามีการชนะ 2 บาทเมื่อไหร่นะครับ2 บาทเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือตรงเนี้ยเป็นสัญญาณได้เลยว่าเอ้ยถ้าชนะ2บาทปุ๊บแล้วแบบว่าเอ้ยมันเริ่มมีอาการอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยมันพุ่งแน่นอนนะครับ ยังไงคือสัญญาณแรกอะผมมองว่ามันชนะ 2 บาท แล้วก็มันก็sideway อาจจะมาสักบาทนึงมีย่อเยอะก็ปกติที่มันทำของตัวเหรียญ SIX นะครับดังนั้นก็ตรงเนี้ย เวลาขึ้นอ่ะมันจะขึ้นเร็วแล้วใช้เวลาที่เร็วมากๆแบบเช่นแบบว่า ใช้เวลาแบบประมาณแบบวันกว่าๆหรือประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะเห็นปะคุณดูนิสัย SIX ดิที่มันทำเห็นปะเนี่ยเวลามันพุ่งเนี่ยปุ๊บมันแท่งเดียวเห็นปะแท่งสองแท่งแท่งสองแท่งเงี้ย คือมันจะใช้เวลาที่แบบว่านานหน่อยแต่ว่าเรามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นทีเดียวแบบมันสะใจอ่ะผมมองว่าเหรียญ SIX มันก็เป็นเหรียญที่เอ้ยมันก็น่าสนใจนะครับในเชิงของตัวกราฟที่เห็นตามพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับอ่ะดังนั้นก็ตรงเนี้ยภาพใหญ่ของเหรียญ SIX เนี่ยคือผมสรุปเลยอย่างแรกคือ ตรงเนี้ยเรามองเป็น A เป็น B อ่ะเรามองเป็น A เป็น B เป็น C แล้วตรงเนี้ยทำขึ้น D แล้วขึ้น E ก็ได้นะครับถ้าเอาฟิโบนัชชีมาวัดจาก B มา D นะมันก็อยู่ประมาณโซน 78เนี่ยอาจจะสักจุดหนึ่งนะประมาณสักแถวแถวเนี้ยมันก็ลงมา 78 แล้วเห็นไหมเนี่ย คือมันก็มองว่าเป็น A B C D E ก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่นะ ก็บอกว่าตรงเนี้ยมันเริ่มนับตั้งแต่ตรงเนี้ยแถว 0.15 ดอลเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ 0.15 0.15 บาทเนี่ย 15 สตางค์เนี่ย แล้วตรงเนี้ยขึ้น A แล้วตรงเนี้ยทำ B แล้วตรงเนี้ยขึ้น C หน้าตาก็เหมือนกันเลยกับตัวของเหรียญ KUB เหรียญ JFIN เนี่ยคือทุกอย่าง มันค่อนข้างที่จะเป็น cycle เดียวกันนะเพราะว่าด้วยความมันเป็นเหรียญไทยแล้วก็อยู่ใน exchange เดียวกันนะครับดังนั้นก็ไม่แปลกนะดังนั้นก็ เหรียญไทยนะครับการวิเคราะห์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์แบบเข้าใจง่ายๆคือเป้าในการขึ้นอ่ะ ถ้าให้บอกว่า SIX เนี่ยเป้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับคือถ้าผมวัดแบบฟิโบนัชชีแบบง่ายๆนะ ถ้าผมตีแค่สัก 64.8 นะมันก็ประมาณสักโซน เนี่ยประมาณเดี๋ยวช่วง 6 บาทนะก็ตามชื่อเหรียญเลยกับ 11 บาทตีว่า 10 บาทเนี่ย แล้วก็ข้างบนเราทำ high เนี่ยก็ประมาณโซน 20 บาทอะไรเงี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย6 บาท 10 บาท 20 บาทประมาณนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 เป้าเหมือนเดิมนะครับตามที่เป็นแนวต้านแนวรับที่มันเคยทำนะเวลามันขึ้นไปผมว่ามันก็แถวๆนี้แหละมันไม่น่าจะเกินไปกว่านี้เยอะนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์ก็เท่านี้แล้วกันผมแล้วก็ถ้าว่าใครนับที่สนใจนับอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญอะไรที่ท่านอยากให้วิเคราะห์นับอยากให้วิเคราะห์ละเอียดหรือวิเคราะห์ในเชิงกราฟลักษณะแบบไหน อิเลียตเวฟหรือเปล่าหรือว่าวิเคราะห์ในเชิงหลักเขาเรียกว่าข้อมูลพื้นฐานหรือว่าจะเป็นในลักษณะของตัว อิเลียตเวฟ แบบ full แบบเต็มที่เนี่ยก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปเลยผมก็จะมีขั้นต่ำ20 บาท 80 บาท 300 บาทนะผมส่วน 10,000 บาทเนี่ยก็จะเป็นการจ้างผมเป็น feel เหมือนแบบเหมือนจ้างผมทำงานครับก็สามารถที่จะ ส่งหาผมใน contact ส่วนตัวได้นะครับแล้วก็สามารถโทรพูดคุยได้เช่นกันครับเผื่อกรณีแบบมีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สามารถพูดคุยได้เลยนะครับหลังจากที่สมัครเนาะก็สมัครผ่าน inbox ส่วนตัวก็ได้หรือว่าจะสมัครผ่าน YouTube ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันทุกคนก็ผมสวัสดีครับ